เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนที่รับสู่ช่อง flixkle แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifters นะครับผม โอ้โห เป็นไง แรปอะครับผม is now the raw is on อ๋ออ๋อ on son วันนี้ครับผมเราจะมารีวิวรถที่น้องๆแบบถามกันมาแบบโคตรเยอะเยอะมากๆเลย นั่นก็คือเจ้ารถฟรีคันนี้นั่นเองนะครับผม Knight of Dark นะฮะ ก็ดูจากรูปทรงนี่ผมไม่บอกนี่นึกว่าสาย battle นะ แต่จริงๆมันเป็นสาย racing นะครับน้องๆ เรามาดู stat ของรถคันนี้กันเลยละกัน เจ้ารถคันนี้นะครับผมเป็นที่นิยมมากๆเลยในตอนนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นรถฟรี ซึ่งสามารถซื้อได้โดยคูปองนะครับ ถ้าเราเล่นเยอะๆ ชื่อของมันก็คือ Knight of Dark เป็นรถคลาส A นะครับผมกว่าจะหมดนี่ก็คงอีกนานนะฮะ เรามาดู skill กัน skill ก็คือ Landing Boost Flying บวก 1 0.1 วินะครับ เมื่ออยู่กลางอากาศมีโอกาส 65%ที่ความเร็วพื้นฐานสูงสุด บวก 5.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เนี่ยมันเหมาะสำหรับด่านที่จะเอาไว้เลี้ยง boost เลี้ยงอะไรพวกนี้ด่านที่แบบเหินเยอะๆครับผม รถคันนี้จะแจ๋วมากๆ คล้ายๆกับ รถ Twin Ares เลยนะครับ แต่ความสามารถอาจจะด้อยกว่านิดนึง เพราะว่ามันเป็นรถฟรี <laughs> แต่ยังไงคนสายฟรีเนี่ยเราจะต้องมีนะครับผม CWW สูงสุดเนี่ย308 เลยนะ ถือว่าเทียบกับรถที่แบบว่าเติมได้เลยอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเอารถคันเนี้ยสายฟรี สายฟรีนั่นคือเราไม่ต้องเติมซื้อเลยนะครับ รถเท่ากับว่ารถคันเนี้ยราคา0 บาทนะ ถ้าน้องๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะเราก็สามารถที่จะสุ่มได้นะครับผมมันอยู่ในไหนนะ นี่ครับผมอยู่ใน gift pack นะ Night of ไอเนี่ยแหละ Night of Dark นะครับผมนี่มันใช้คูปองนะ มันใช้เนี่ยไอตัว gift bag นะครับผมเราก็สามารถซื้อได้ 50 ชิ้นก็ 4,600 คูปอง เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เก็บคูปองไปเรื่อยๆ จน สุ่มให้มันแบบว่าได้นะครับผม โอ้ยสะอึก เดี๋ยวผมจะเอารถราคา0 บาทไปตบรถราคา 10,000 บาทนะครับน้องๆ ไอ้พวก S ตรง S Star อะไรพวกเนี้ย Twin R ลง RS เดี๋ยวจะไปตบไปกลิ้งเลย แต้ม 1,000 rank Legend เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสายฟรีมันจะมีที่ยืนในสังคมไหมนะน้องๆ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นด่านอะไร ถ้าน้องๆที่เป็นสายฟรีนะครับผม ซื้อไว้เลยครับคันนี้มันดีมากๆเลยนะ เป็นสายฟรีที่แบบคล้ายๆรถคลาส A เลย เปลี่ยนรถก่อนเป็นรถ Knight of Dark สัตว์เลี้ยง Black Emperor ลุย รถคันนี้มันก็ แรงเขาเรียกไงความสามารถคล้ายๆ Twin Ares เลยนะ มา rank Legend รถสายฟรีอะครับผม ลุยไป CWW มา โอ้โห เรื่อง boost โหดมากอะ เอ้ย อย่าเบียดดิ เรื่อง boost โหดจัด ให้แซงไปก่อน อุ้ย โอ้โห ในโตหลุด ตัดในโตก่อน สายฟรีอะครับนอนๆ เอ้ยชนขอบว่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรนี่ตาแรกเลยเนี่ยผมเพิ่งซื้อมาแล้วเอามาเล่นเลย C W W โอ้โหกดบูไม่ติดตะกี้ ดาบเบียว C W โอ้โหเลี้ยว ไม่พ้นว่ะ <laughs> W C W W เหินมา อ๋อ C ดาบเบียวดับเบียวมา ตัดในโตไปเลยในโตแบบเหลือๆแบบคนรวยประเทศดูไบ อ๋อ ก็เข้าเส้นชัยไปอะครับไหนอะครับรถราคา 10,000 20,000 30,000อะตกไป 50,000ดูดิ สตาร์กงสตาร์เกตอะดูดิโดนผมตบกิ้งอะหัวแบบหัวทิ่มเลยอะด่านที่2ครับผม เรามาดูกันว่าจะเป็นด่านอะไรผมเล่นแต่คันนี้เลยนะไดโนเสาร์เหรอ เอาคันนี้ก็ได้มาลองดูนะครับผมดูว่าจะเลี้ยงบูธเป็นไงผมเล่นเป็นทีมนะเพราะว่าคนเดียวมันหาห้องไม่เจออะ โอ้ย ชนอะไรขนาดนั้น ซีดาบเบียวดับเบียว ตามมาแล้วจ้า เอา เอา ฮาเลลูยา โห โอ้โห อะไรวะ สายจ้าแพ้เนี่ย แต่อย่างน้อยก็ตบไป5คนนะครับ แพ้แต่ตบไป5คนอันนี้มารีวิวเฉยๆไม่ได้แบบว่าจะโชว์เทพอะไรหรอกแต่จริงๆก็เทพอยู่นะ เทพอยู่ ก็รถที่แบบ ไม่ถนัดด่านด้วยอะครับ Los Angeles เหรอ ได้เดี๋ยวเหมาะสำหรับรถเราพอดีเลยมีน้องๆถามมันเข้ามาเยอะนะครับว่าพี่ผมจะทันไหมว่าจะซื้อรถคันนี้จะเอาคันนี้ดีไหมผมได้มาแล้วไม่กี่วันแต่ผมจะอัพดีไหมอะไรเงี้ย ถ้าจะให้ทันนะเป็นไปได้อยากให้เล่นทุกวันครับผมเล่นทุกวันยังไงก็ได้เอาคูปองทำกิจกรรมอะทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันได้คูปองอ่ะแล้วเอาไปซื้อคันนี้นะครับผมอัพไปเลยเล่นไปเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงด่านนี้ Los Angeles โอ้โห What the fuck is that คือแรงแท้ รถอะไรวะน่ะ Heavy Brake C W W Heavy Brake C W W อ๋อลดราคาฟรีตามลดราคา แม็กลาเลนน่ะน้องๆ เดี๋ยวดูดิจะแซงแม็กลาเลนให้ดู น้องๆบอกรถฟรีเกมนี้รถฟรีสู้สายเติมไม่ได้หรอก น้องๆดูแล้วเอาไปใช้นะเนี่ยแม็กลาเลนเห็นคันข้างหน้าปะ เดี๋ยวพ่อจะปาดหน้าเคกให้ดูเลย เนี่ยไหนเห็นไหม ใครบอกรถฟรีไม่เก่ง รถฟรียังโหด นี่ถ้าไม่นับโปรข้างหน้านะผมก็ที่หนึ่งแล้วตอนนี้ จะมาตามดูไอ้พวกเด็กน้อยจะมาตามรถฟรี มุมมันไม่ได้นะตะกี้ อุ้ยเลี้ยงบูธไม่ติด โอเค C W W ดูดิ แม็กลาเลนราคา ลดราคาเท่าไหร่นะหมื่นปะ18,000-9,000 เฮ้ยลดราคาไม่ถึงหมื่นหรอกเฮ้ยหมื่น diamond หมื่น diamond แต่ราคาจริงก็ประมาณ 4-5,000 นั่นแหละก็เนี่ยโดนตบไปหลายหมื่นอยู่นะเนี่ยเห็นไหม โดนตบไปหลายหมื่นอยู่นะ อ้าวแพ้เอ้ยชนะว่ะ ชนะ อ๋อโปมันโปหรือมันหลุดหรือมันอะไรอ้าว what แพ้เฉยด่านที่3กันเป็นด่านอะไรอ่ะ ทอยอีกแล้วเหรอ มาแก้มือเลดทีมเลดเหมือนเดิมนะอย่างว่าแหละครับผมรถ Knight of Dark เนี่ย ใครๆเขาก็พูดกันว่าเป็นรถ รุ่นน้องของ Twin Ares นะครับผมด้วยความสามารถที่มันคล้ายๆกันมากๆเลย เวลาเลี้ยง boost มันก็จะเร็วขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้ระยะเวลาเลี้ยง boost ก็ดีพอสมควรนะ ถ้าน้องๆงงว่าเอ้ยมันดีจริงไหมก็ตบไปประมาณ 3-4 หมื่นแล้วเนี่ยตอนนี้ เนี่ยเดี๋ยวจะตบสตาร์เกต ไม่รู้จะได้ตบหรือเขาจะตบผมก็ไม่รู้นะอยากโดนปาดหน้าเค้กอะครับ อยากโดนปาดหน้าเค้กอะครับ CWW มา C W W โอ้โห ในโตหลุดอ่ะ โอ้โห โอ้โห โดนชนยับ ยับเยิน ผมต้องมาใส่ในโตตรงนี้นะ แล้วผมก็พยายามที่จะแซง คันข้างหน้าให้ได้ ไม่รู้จะได้ป่ะนะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยรถเป็นไรอะต้น เกือบล่วง W C W W มา โอ้โห มันไกลไปอ่ะ ผมต้องเปลี่ยนลายขับใหม่ อ๋อ ผมโดนชนนะ โอ้ โอ้โห เละ เละตุ้มเป๊ะมาละเละตุ้มเป๊ะ โอ้โห ถ้าผมไม่โดนชนนะ โดนผมแล้วเนี่ย ไปอัดกันอู้มาเบียดอะไร โอเคครับผม ถ้าใครยังมีข้อกังขาอะไรก็มาดิครับผม คอมเมนต์เข้ามาด้านใต้คลิป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งข้างหลังปุ่ม sub ด้วยเวลาผมลงคลิปเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนทันทีทันใดเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ ไปก่อนและบาย